ฮัลโหล
อโป
ว่าว่าว่า
อโป
ว่า
มิวมันอโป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 มึงดูนี่
อ่ะ
โฮโหเดียว
<laughs> โอ้
Run.
Run, bitch! Run!
เราไปดูบทบทบทนำก่อน
ตามเกม
ซุ่ม
Uh, if I'm getting called into work in the middle of the night,
เอ้ยเอ้ยมีเสียงภาคด้วยไอ้สัส
then it must be really important. At least it better be.
อะไรวะ Go inside the building ปะ
เนี่ยนะ เนี่ย
โอ้โห
วิ่งได้เหรอ
เฮ้ยเหี้ย
Nobody here.
โอ้ อะไรวะ
The chief should be here, though.
วาร์ป อยู่วะ
เอ้ยเดี๋ยวกูเอาไปแปลเองเฮียกูชอบกูชอบเอ่อ chief chief office คืออันไหน
ไป
นี่เหรอ chief office คืออันไหน เอฟ บี ไอ open up ไอ้เหี้ยเล่นเปิดประตูทุกบานเลย
ชีพเล่นทำไมเล่นชีพเอาเฮ้ย
Hello? Is anyone in here?
เอาโดนไม้
มันขี้อยู่
Is that you, Doug?
เอ้า ทำไมกูวิ่งไม่ได้วะ
No.
ขาสั่นวิ่งไม่ออก
Sorry.
มึง
โปกู
บทสนทนากันอยู่ไอ้เหี้ย ซุ่ม
กูก็วิ่งไม่ออกอยู่ดี
เอ้ย
Hey, Chief.
เฮ้ย
เจอละเจอ ละ
How are you, sir?
Hey there. Welcome back. I'm good, thank you.
เออเออ
<laughs>
How are you doing?
I'm good. A little tired, but thank you for asking, sir. What's going on tonight?
กูวิ่งไม่ออกจริงๆนะเนี่ยทุกคน
Why don't you have a seat first?
กูกูวิ่งไม่ออกโบถ้าผีมันไล่มากูเกิดใหม่แล้วกัน
เขาบอกว่าให้นั่งลงอ่ะนั่งตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน
There's a case that I need you to figure out
โอ้ก็เหี้ย ทำไมกูนั่งคนเดียววะ
tonight. Are you ready for the details?
ทำไมกูยืน เนี่ยเอ้า
Yes, sir. I'm ready.
ห้อยห้อยออกไปแล้วนี่หว่าเอากดตัว ซีเพื่อนั่งเอา
One hour ago, a vehicle crash happened, just fifteen minutes away.
เนี่ยนั่งแล้ว ทำไมถึงวิ่งไม่ได้
A man and a woman were found dead with their heads split open.
จบ prologue เมื่อไหร่ก็รอให้ห้อยเข้ามาก่อนนะอย่าเพิ่ง รีบ เล่น
And here's the twist.
part หนึ่งห้อยห้อยออกไปแล้ว
There were three people in the vehicle.
อืม
Two of them dead in the back seat, and the driver missing. They were married to each other and had a single child.
จบ prologue ไปหาข้าวกินก่อนไหมแล้วค่อยมาเล่นตอนบ่ายกัน
Really bad.
ได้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  วู้ฮู้
Yes, it is.
ยังนะ
I need you to find the person who was driving the vehicle.
เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างที่พวกมึงไปกินข้าวกูน่าจะตัดตัด
Your best luck would be searching their home.
ส่วนเนี้ยไอ้ส่วน dialogue ไว้ก่อน
Did you copy that?
อืม
เอ้ยแต่กูชอบเนื้อ
Yes, sir.
นี่กูวิ่งไม่
เรื่องนะ
Tracking.
มึง
กู
By the way, Detective,
โอ้ โอ้กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้จริงๆ
Yes, sir.
ล่ะ
if you find the child,
What the fuck
ไม่ไม่มึง
เออกูกดวิ่ง
tell them what happened.
กด shift ปะมึงดูเป็นอังกฤษ
Of
เออ
ปะ
course.
กดแล้วกูกดแล้ว งั้นเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใหม่
จบยังจบยังจบ dialogue โปรโปร
ไอ้นี่ prologue แล้วจบแล้ว
เออจบยังวะ กูไม่ได้อ่านเลยเฮียโอ้โห chapter หนึ่งเลยอะ
โอเค
โฟน
ลาก่อนไปแดกข้าวก่อน
โฟน โฟน โฟนซุ่ม โห สัตว์ เปิดไปเป็นเฮียอะไรตัวสี่สามไอ้เฮีย
เฮ้ยจะตกใจหมดเลยสัตว์ตกใจได้แล้ว นี่นะ
เปิดไฟ
เดินเดินเดินทัชชี่ เดินเดินเดินทัชมี่แด
This is my no no square
เราต้องไปไหน
อ่าเปิดเปิดเปิดไฟอ่ะ
ซุ่ม มาบอกให้ไปเปิดไฟอ่ะ
ไฟฉายแม่งไม่ค่อยสว่างเลยไอ้เหี้ย
อ๋อเราเก็บไฟฉายได้แค่คนเดียวเหรอ
ถือ
เฮ้ยเสียงใครเปิดประตูอะ
เฮ้ยทางนี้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  นี่ ไม่ให้เราเป็นคนนำเลยห้องมือไฟฉายกูมีเน็ตคิดอยู่
นี่ไฟแช็ก
กูเก็บเอง อะไรอะ เสียงอะไร
อะไร
ซุ่มไปหาก่อนไหม
แค่สี่
ไปหารหัสกัน
เออ
อะไร
ทำไม
อะไร
ทำไมไอ้นี่มันขยับแปลกๆวะเมื่อกี้มันขยับแปลกๆเมื่อกี้
ปะ
ไปเถอะไปต่อเถอะนี่ห้องนี้
ฮะ มีอะไรด้วย
นี่นี่รหัสนี่นี่
รหัสอะไร
นี่
หนึ่งสามหนึ่งสองสาม ห้า ห้าสี่หนึ่งสองหนึ่ง
มีแคนไฟยู
หนึ่งสองสาม ห้าสี่หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสามห้าสี่หนึ่งสองหนึ่ง ลองไปใส่ดู เฮ้ย
เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ด้านนอก
ไหน
เมื่อกี้ตาแดงเมื่อกี้ตาแดงกูวิ่งมาหากูเห็นอยู่
ห่วย
สอง หนึ่งสองอะไร หนึ่งสองสามไหม
มีอะมีอะไรอยู่ด้านนอกบางอย่างเราไม่ปลอดภัยแล้วเปิดตู้เร็ว
ซุ่มโอ้
เชี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ตาแดงๆ แม่งเป็นดำมืดดำดำ
เฮ้ย
ซุ่ม
โอ้ยจริงโอ้ ใหญ่ปล่อยกูไว้คนเดียว
ซุ่ม
กูเอง
เออ
ไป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 คนถือนำเลย
ถ้าโกมันจุด
โอเคโฟนถือเลยเพื่อนโอเคเดี๋ยวกูนำไปเพื่อนหนึ่ง
มันจุดได้ไหม มันจุดไฟแช็กได้ไหม
ไอ้เหี้ยทำไมมันดึงไม่ได้อ่ะ เออ
ที่ขวาดิ
แล้วเอา
ไปเลย
แป๊บนึงเอา เฮ้บโอเคเอา โอเค เออโอเคเยี่ยมเหี้ยกว่าจะดึงได้สัตว์ไปห้องไหนอะ อะไร อะไร
แม่งแม่งแม่งมาหัวโยกโยกตรงหน้า
เฮ้ย
เอากูตาย
ตรงหน้าไอ้คนเลย
เอากูตายไอ้เหี้ย
เออทำไง
ออกเกมไอสัตว์
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่เล่นเลย
แม่มึงตายกูตกใจอยู่เลยเหี้ยเลยกับจิตใจมากกว่าเดิมมีมีกี่ไอ้สัตว์
ไอ้นี่ <laughs>